มาร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง
แสงน้ำไทย
แสงน้ำ
แสง
อะไรเนี่ย
<laughs> Walk Run Bike เป็นครั้งที่ 8 ใช่ไหมครับพี่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ครั้งที่ 8 นะ
ใช่
Fighting Stroke ครับ Fighting Stroke
จัดทั่วประเทศ
ครับจัดทั่วประเทศอันนี้
สะสมแคลอรี่
วันนี้ที่สนามที่ไหนครับพี่วันนี้
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ Fighting Stroke Walk Run Bike ครั้งที่ 8 สนามกาญจนบุรีครับ
ครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จครับผมครับผมสวัสดีครับ 1 2 3
รู้สึกดีใจมากค่ะ ได้มาร่วมกิจกรรมของการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะ โอ้ ดีแล้วดีใจได้เจอหัวหน้าทั้งสองท่านนี้ดีใจมากเป็นไอดอลเลยค่ะ
ไอดอลเลยใช่ไหมครับ
ไอดอลเลยค่ะ
หัวหน้าดีใช่ไหม
ก็ถ้ามีกิจกรรมอีกก็จะร่วมทุกครั้งนะคะ
ครับยินดีด้วยครับโอ้โหวิ่งเก่งทั้งคู่เลยครับหัวหน้าเนี่ยสุดยอดเลยครับครับผมขอบคุณครับ
ความตระหนักรู้ถึงอาการและแนวทางปฏิบัตินะคะ เมื่อเกิดอาการและการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองในชื่อโครงการ แสงน้ำใจ ไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตนั่นเองค่ะ ครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติค่ะนะคะ ซึ่งเป็นการรวมพลังของเขตสุขภาพ 13 เขตนะคะ
ใน100 คนนะเจ๊มีอัตราการเสียชีวิตเยอะมากเลยนะ
อันตรายนะคะ
อันตรายแล้วก็คือสมมติ100 คนนะเสียชีวิต 20 คน
ค่ะ
ใน100 คนนะลองคิดดูที่เป็นสโตรกเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาล100 คนเนี่ย20 คนเสียชีวิต
ค่ะ
70 คนเป็นอัมพาตที่เหลือคือรอด รอดคือหมายถึงว่ากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วเนี่ยคือโรคเนี้ยมันทำให้แบบว่า อัตราการเสียชีวิตสูงมากเลยนะ แล้วก็อัตราความพิการอะจากโรคอะก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิน 3.8 กับศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีโอ้ very good ลง IG Story Facebook Story เรียกไอเด็กไพ่สตาร์
เรียกได้เลยนะคะ
10 โล
มาช่วยโหลดหน่อย
ของรางวัลให้
จะกด
เดี๋ยวหนูของรางวัลให้
ยัง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีข้าวต้มยูโรเทลด้วยนะ มาแล้ว ข้าวต้มยูโรเทลอีก 2,000 ถ้วยมั้งอร่อยนะ
เอาทีมสามแยก วันนี้กี่คน5 คนเหรอ โอ้ย5 คน5 คน อ้าวพูดทีละคนเลยดีกว่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงต่อ
แค่นี้
แค่นี้
สวัสดีครับผมสามแยกรันนิ่งครับ
สามแยกรันนิ่ง
สวัสดีครับบอยสามแยก
คนที่ ครับผมบอยสามแยก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาวิ่งออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายกันครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สามแยกเอามาเชิดฉายหนะครับวันนี้
เชิดฉายวันนี้ต้องเต็มที่โอ้สุดยอดเสื้อทีมสามแยกนี่สุดยอดจริง
จากรายงานข้างต้นจะเห็นว่า โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคหนึ่งที่ทำลายคุณภาพชีวิตของประชากร จังหวัดกาญจนบุรีได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดงาน แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้จัดงานและผู้ร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้น
กดไลค์แล้วส่ง mini heart นิดนึงค่ะให้ทุกคนทั่วประเทศนะคะจะได้รู้ว่ากาญจนบุรีมีพลังเยอะแค่ไหน
ขวา ซ้าย ขวา หันหน้าทางด้านซ้ายค่ะ กางแขนค่ะสองข้างเลยไปทางด้านหลัง เหยียดให้หน้าอกรู้สึกตึงๆ
สวัสดีครับ เป็นไงครับวันนี้ร่วมกิจกรรม
ดีครับ
เป็นไงอ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
มาวิ่งเล่นเราเนี่ย
เฮ้ยวิ่งเล่น นักปั่นฝีเท้าแรงวันนี้มาวิ่งครับมาวิ่ง
ครับ
ปกติปั่นแรงมาก วิ่งก็น่าจะแรงเหมือนกัน
ไม่แรงครับ เรื่อยๆครับวันเนี้ย
อุโลกมาคนเดียวเหรอครับ
คนเดียวครับตอนแรกจะมากันเยอะครับไปมาเขาไม่ยอมสมัครกัน
ไม่ยอมสมัครกันจะได้เนาะมาเจอกันซะหน่อย
เลยมาคนเดียวเลยวันนี้
มาคนเดียวล้วนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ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  เอาหน่อย
อย่าใกล้
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
วันนี้เรามาวิ่งกันนะคะเพื่อ โรคปอดหรือเปล่านะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาวิ่งเพื่ออะไรคะเนี่ย
เพื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
เพื่อลูกค่ะเพื่อลูกชายค่ะ
Fighting Stroke Fighting Stroke
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ Fighting Stroke
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงเอาสู้กันเต็มที่
โอเค
10 โลหมอวันนี้หมอ 10 โลเหมือนกันโอ้ 10 โลทั้งคู่ครับเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เหมือนกัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวผมตามไป ถ่ายพี่มั่นหน่อย โอ้ปั่นก็เก่งวิ่งก็เก่งสุดยอดคนนี้ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยม
วันนี้กลุ่มปั่นมาวิ่งกันนะคะพวกเรากลุ่มปั่นมาวิ่งกัน
กลุ่มปั่นท่าม่วงมาวิ่ง
เดี๋ยววิ่งเสร็จเท่าไหร่เดี๋ยวไปด้วยกัน
ผมตามไม่ทันแล้ว เพจ8เลยนะเพจ8
8ต่อไปไปได้ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ไปวันนี้ไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เฮ้ยรอกันบ้าง เดี๋ยวไม่ทัน ตามไม่ทัน
วิ่งกี่โลคะ
10 โลครับ10 โล วันนี้โดนถ่าย
ทำบุญเหรอคะ
เฮ้ยเพื่อสุขภาพ
โอเคค่ะ
เพื่อสุขภาพ
วันนี้เอารางวัลไหมคะ
ไม่เอาไม่อยากได้ ดู
โอเคนะคะ
ครับขอบคุณครับ หลายจริงเลย
ในระหว่างที่ถ่ายรูปนะคะนักวิ่งท่านใดยังไม่ได้ติ๊กปิ๊บนะคะยกมือเลยค่ะเดี๋ยวกรรมการจะเข้าไปติ๊กปิ๊บของท่านนะคะในการวิ่ง10 กิโล
สวัสดีครับไม่เจอกันเลยไม่เจอกันนานมาก
ไม่เจอกัน
วันนี้มากันหลายคนไหมครับ
อันนี้ มาคู่ครับคู่
เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ10 โลวันนี้ครับผมโชคดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหมาเจอตอนปล่อยตัวนี่เอง
โอ้โห ไปไป
ไป วันนี้ไม่มีเสื้อแต่ใจสู้
เอ้ย
ไม่มีเสื้อแต่ใจสู้นะคะปีนี้
เพื่อสุขภาพเต็มที่
วันนี้เราก็วิ่งเหมือนขับรถนะคะวน
วน
นิดนึงนะคะดูดีๆดูดีๆมีรถหรือเปล่าไม่ได้กิโลเอามันนะคะวันนี้ไม่เอากิโล
ไม่เอากิโล
ใครที่ถ่ายคนอื่นก็ได้แต่ใจ เดี๋ยวจะมีแต่กล้องจะมีแต่เราเอามันเหรอคะเอามันเหรอคะ
เฮ้ยแกเอาขึ้นฟ้าเยอะ
เออละ อ่ะ พี่กระสันวันนี้เอาอะไรคะ เอาเผือก
เอาเผือกเขาเอามันแล้วเอาเผือก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยหัน
ไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายไปซ้าย พี่ทองทางนี้ทางนี้ สวัสดีครับนี่หัวหน้าทีมแล้วครับ
เฮ้ยเอาให้เห็นลูกเขาด้วยดิ
เอ๊
ใครไม่รู้
นี่จะไปไหนกันเนี่ย คนตำรวจ นี่ไปไหนกันคะเนี่ย
ตามเขาไป
ใส่เสื้อขาวมองไม่เห็นอ่ะพี่ก้องสวัสดี พี่ก้องมาพี่ก้องทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
วันนี้ รู้สึกสบายขึ้น มีคนถือกล้องให้
ไปได้เลยค่ะ ยอมค่ะ ทุกทีนี้ถือคนเดียวใช่ไหมคะ
ถือคนเดียว
โอ้ พัดแต่เริ่มหอบแล้วค่ะ โอเคนะคะ
เริ่มหอบแล้ว
โอเคค่ะ
ชัดๆครับชัดๆพี่ธง
เอา
เลย
พี่ธงมาวิ่งกับใครคะเนี่ยสาวที่ไหนคะเนี่ย
สาวมะม่วงสาวมะม่วง
เอาละคะเดี๋ยวจะอยู่จะว่าไหมคะเนี่ย
คุณนาเว้นบอกมือนะบอกมือนะ นะ
พี่ก็มาใกล้ๆ
หมอมาเร็ว
ยังดีค่ะเข้ามาแล้ว ไปแล้วเพื่อนค่ะ วิ่งไปไหนคะ
เอาวิ่งไปสกายวอล์กสกายวอล์ก
โอ้โหวันนี้กี่โลคะ
วันนี้10 โลค่ะ
สู้ๆค่ะ
วันนี้มาเจอสาว160 กิโลค่ะ บ๊ายบาย
เขาก็มาแล้ว
แล้ว
บ้านฉันไม่มีไฟแดงมี
ถูกสร้างด้วยคำพูด
รักสวัสดี มึงได้ยินไหม
บ้านฉันไม่มีเสาไฟฟ้า
เร็วคุณรัตมาตามมาคุณรัตตามมา เฮ้ยไปเด้หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
บ้านฉันไม่มีไฟแดง วิ่งผ่าไฟแดงมาแล้ว
เอารับน้ำหน่อยครับรับน้ำ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเอา เราไม่เมื่อย
เอา
1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองค่ะ
เอาไป
ตะเกียบพี่ธงด้วยตะเกียบหน้าพี่ธง
ท่านเงยหน้าหน่อยท่านจะเป็นลมเหรอคะ จะเป็นลมเหรอคะ
เฮ้ย
โอ้โหอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่ง
สองแคว สะพานสองแควสั้นที่สุด มองกล้องกันหน่อย สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย มาเลยคุณรัฐเข้ามาเลย
มาค่ะ
เข้ามาเข้ามา
นี่ค่ะสะพานตัวนี้ค่ะ
สะพานสองแควครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สกายวอล์ก กาญจนบุรีนะครับ พาชมบรรยากาศครับ หน่อยนะ
ครับสนุกครับวันนี้สนุกมากครับมาร่วมกิจกรรม
สนุกถ่ายรูปเหนื่อยเลยเหรอ ถ่ายรูปเหนื่อยเยี่ยมครับ
เหนื่อยค่ะ
ไปกันต่อครับ
หัวหน้าหน่อย
ครับผม
ค่ะ
นิดนึง
ไม่เน้นนะคะ
ไม่เน้น
เพราะเหนื่อย หาเรื่องทางออก
หาเรื่องพักครับเดิน
ใช่ค่ะ
ไม่วิ่งแรงเกิน
แข็งแต่แรงไม่มี
Checkpoint Checkpoint ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปสวัสดีครับ
เก่งมาก
ไปเลย
สู้ๆนี่ลดไปตั้ง30 กิโลแล้วเนี่ยน้องชายในสวนลูกชาติค่ะ
เยี่ยมเลย
โลเอง หมดแรง อีก3 โลไป ไปพี่ซอน ยุคก่อนค่ะ
นักวิ่งขาแรงหน่อยแล้ว
นักวิ่งยุคก่อนไปทางขวาค่ะ นักวิ่งชุดดั้งเดิมของพวกเราใช่ไหมคะพี่สน ใช่ ยุค
รุ่นบุกเบิกรุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ไหมคะ รุ่นนี้แหละที่ชักจูง ไอ้แม่มันเข้าวงการ
ท่องเที่ยวและกีฬาใช่ไหมคะที่มาไลฟ์วันนี้หรือว่าประชาสัมพันธ์เขต8ประชาสัมพันธ์เขต8ขอบคุณมากนะคะในการเป็น มีเริ่มทันแล้วว่า
อยู่บ้านจะไม่ค่อยเดิน
1 ชั่วโมงค่ะ1 ชั่วโมง
3
ชั่วโมงไปเลยค่ะ
2คุณสศิกรนามวงศ์คุณคุณัทศรีราคา
เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะกิจกรรม100 วัน 1,000 โลค่ะ
100 วัน 1,000 โล
เพื่อนในกลุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วนะคะของกินรับไม่อั้นเลย
มีถุงให้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ขอเข้ามาวันนี้วิ่งเร็วด้วยนะ1 ชั่วโมง 8 นาทีเย้
โอ้เก่งมากเลย
และผู้ชนะเลิศในประเภท 10 กิโลเมตรชายได้แก่คุณคณิสรเล่าเจริญจากทีมกลีบบัวค่ะในเวลา 37 นาที 57 วินาทีค่ะ ในประเภท 10 กิโลเมตรหญิงค่ะสวยงามกดไลค์หน่อยค่ะกดไลค์
สวัสดีครับ โอ้ไม่เจอกันเลยลงวิ่งตอนไหนไม่เห็นตัวเป็นไงวันนี้เวลาดีไหมพี่
1 ชั่วโมง 25 วิ
โอ้โหดีจัด ดีจัง เยี่ยมครับ เอาตกลงถ้วยใครเนี่ย
ถ้วยใคร
ถ้วยใคร
ถ้วยน้องเบล
น้องเบล
พี่ถือได้
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านร้อยโททศพลชัยพลและท่านรอง
ยังไงคนนั้นน่ะ
การจังหวัดกาญจนบุรีท่านชำนาญ
อ้าวป้ายืน
ด้วยค่ะ